ไข่มดแดงไข่มดแดงครับผม วันนี้เรามาก้อยไข่มดแดงกันพี่น้อง มดมดแดงไข่มดแดงแปลว่าซื้อมาจากตลาด ยี่สิบบาท ครับผม ก็ พอได้ก้อย เลี้ยวคาบหนึ่งนั่นล่ะ ก็ได้หลายอยู่เด้พี่น้อง ของมันหายากเนาะ ก้อยใส่น้ำปลาร้า ใส่ข้าวพริกข้าวคั่วนี่น้ำปลา ใส่สะระแหน่ต้นหอมครับผมนี่พี่น้อง กินกับข้าวเหนียววันนี้โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง ลางคนเพิ่นก็ บอกก้อยเพิ่นก็แกงเนาะ แต่ว่า แต่หน่อยอยากกินก้อยครับผมก็เลยบอกใช่เห็นไข่มดแดงซื้อมา กินนี่เด้อว่าซั่น แต่ว่าซื้อมา ยี่สิบบาทห่อละยี่สิบบาทครับผม อุ้ยหอมกับพริกข้าวคั่วพี่น้อง หอมมากมาก คน คนไปครับผม คน
คนจนมันแตก
อืมครับ ชิมมึง ส่วนนำเลย อืม
อืม
แซ่บ
ไป
ก้อยไข่มดแดงนี่บ่ต้องใส่บักนาวเด้อลางคนก็ใส่บักนาวก็บ่เป็นหยังครับผม แต่ว่า ลางเที่ยมันก็มีมดสมอยู่แหมมดแดงเนาะพี่น้องเนาะ ใส่จาน มีผักกินกับผักครับผม ลูกโดดโรย ปะปะปะหิวข้าวแล้ว อาจสิมืดนิดนึง อืมกินข้าวผักกว่านี้พี่น้อง มีผักแพรวพร้อม อืมนะ มะม่วงสุก ส่วนผักก็มีพุ่นนะ แค่ว่าพวกท่านไข อืมเอา เองกระช้างมันดอก หิวข้าวแล้ว
สวัสดีค่ะพี่น้องมากินข้าวกันจ้ะ
สวัสดีครับ
ไข่มดแดง
มือสมผักนะ อืม
คุยอันนี้ก่อน
อืม มาเด้อมาเด้อ ไข่มดแดง อืม อืม
จะได้จี
อืม
สมผักแซ่บ
แซ่บครับ อืม ยำเอง อืมตามมาครับ ยำกุดเลย
หินบ่
ครับ อืม
กินข้าวผักไฟแซ่บๆ กินสาใจแล้ว
อืม แซ่บครับ อืม สดเอาเด้อ ใจข้ามเขามัน สดกันยุ่มยุ่มยอมยอมเอาเดี๋ยวสดมืดอันนั้น
จำเบิดอยู่
อืม อืม เจ้า เศร้ามากฮอน
บ่ายมากขึ้นฟ้าขึ้นฝน
อืม
ครับ
ฮ้อนก็อากาศนี่ก็คือหยัง แต่ว่า ข่อยสำหรับข่อย
ใจ อืม มันยังคือไอ มือ
อืม
อิหยัง
บ่มีเงินในกระเป๋า
โอ้
หาอันตัวนั้น
ใช่
อืม พระกฐินนั่นแหละเก็บมากเหมือนกัน
มื้ออื่นกับวันเกิดลูกเหรอ ท่านได้มีเงินซื้อ เค้กอยู่ หาให้ได้เด้อมื้อนี้ เพิ่นแฮ่งมันเป่า
อืม
อืม
ตรงนี้หน่อย
ยังยอมอยู่ติ
อืม
แป๊บๆห้าปีแล้วนี่นี่ก็ได้ ปีหน้าก็ว่าขึ้นปหนึ่งเนาะ
ความหวังของครอบครัว เผ็ดไปมาก รถคันนี้ถ้าสตาร์ทเครื่องไป ไปเงินรถ เชื่อบ่ อืม
แม่นแล้วไปขายของ
อืม บ่ได้หน่อยก็ได้หลาย บ่ได้หลายก็ขาดทุน ไปน้ำไม่กินน้ำเด้อ พอจะบ้านได้ไป
วันนี้ต้องหาซื้อเค้กให้ลูกนะ โอเค
แซ่บเนาะ นี่แหละต้องซ้ายใจ
น้ำอื่นมาไข่มดแดง
อืม อืม เผ็ดเผ็ดเผ็ด เผ็ดเผ็ดเผ็ดเจ้ากินไม่ได้ จะข่อยต้องเผ็ด
เนี่ย พริกใส่น้อยเดียวนึง เราไม่ได้ใส่หลายเด้อล่ะ
ปลาเข่าข่อยคือขึ้นงามนะ
มองน้ำกำลังแตก
แล้วมันกระบก ตอนนี้ พญาแถนเพิ่นกำลังมึงบั้งไฟอยู่ คนนั้นก็ถวายคนนี้ก็ถวายมาล่ะมันบ่ทัน หมดฤดูกาลนะ จะโสเอาไปหรอบ่
เป็นบางหมอง
บ่แม่นจังหวัด
จัก อืม
พนมไพรก็ยังบ่ทันเอา พนมไพรสุดท้ายของพุ่นละ
พอแล้ว กินเขากระบอกม่วงก่อนพี่น้อง บะม่วงแก้ว
โอ้ อยากให้ฝนตกมันงาน งานเนี่ย จ้างหมอลำมาโหลด เอาแบบคณะยังไง อ้อมผาเก็บเงิน
ฝนตกค่ำ
ฝนตกค่ำให้เจ้าพระเอ้ยให้เจ้า คนจัดงาน ขาดทุนเหรอ หรือ หมอลำ หมอลำหนัง คนมักตกห้ำเนาะ เขาจะเอาบาไปบ่ ฉันมายังตก เขาจะเฮ็ดอันนั้นบ่ทันแล้ว เอาไป อืม คือเขารับกัน อืมแซ่บ
เบิด
อืม กินมาแล้วนะ จะเรียกถ้วย อยากจะเรียกถ้วยบ่